สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มครึ่งพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ทางบ้านโทรมา โทรมาตั้งแต่ 2 ทุ่มพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โทรกันไปโทรกันมา เฒ่าแม่อาการหนักแฮงพี่น้องเอ้ย บ่เคยเป็นหยังจักเทื่อ แม่ใหญ่โทรมาว่า เจ็บกะทันหัน เจ็บกะต้นกะโต เจ็บหัวสั่น เจ็บขึ้นกะทันหัน เพิ่นเลยไปเบิ่งหมอพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมอว่าถ้ากาย 11 โมง 11 โมงกลางคืนพี่น้องเอ้ย คันรอดละรอด คันบ่ฮอด 11 โมง คันวิด 11 โมงน่ะรอด คันบ่วิดละเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าเฒ่าแม่เบิดบุญว่าซั่น แม่น้องเดือนโทรหาเฒ่าแก่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่ยังหารถให้ เขาสิไปส่งอยู่โคราช แม่น้องเดือนสิเมือพี่น้องเอ้ย เมือมื้อนี้ เมือกับน้องดา ให้พ่อน้องเดือนอยู่ เพราะว่าป้าน้องเดือน ป้าน้องดาอยู่นำพ่อบ่ได้ พ่อเฮ็ดงาน สิเอาลูกเมือนำพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นก็คิดฮอดหลานแฮง แม่น้องเดือนน่ะสิเมือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใด แม่น้องเดือนบ่ไหวแฮง ยังดีได้สาวซุยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนบ่มีไผ บ่าวขวัญก็มาแล้วบ่มีไผเบิ่ง โทรหาสาวซุย สาวซุยเอารถไปเอาเฒ่าแม่ไปพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอหาหมอ ตอนนี้ยังนั่งท่ารถพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิเมือแต่เมื่อคืนนี้ หารถแนวใดก็บ่ได้ รถเขาเจ้าอันเฒ่าแก่หาให้ เขาเจ้ามาอันบอก เขาเจ้าขับรถบ่ไหว เขาเจ้าหาก็มาแต่งานเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยตอนเช้า ตอนนี้ 7 โมง จักสิมีรถหรือบ่ บ่อนแม่น้องเดือนอยู่นี่มันไกลแฮงพี่น้องเอ้ย มันหารถออกยาก เก็บเสื้อผ้าสาวน้องดาเมือนำ พ่อน้องเดือนน่ะอยู่เฮ็ดงานถ้า เมือเบิ่ง ถ้าว่าถ้าแม่บ่ดีขึ้นจัก 2-3 มื้อ ให้พ่อน้องเดือนเมือนำหลัง เมือหาแม่ใหญ่เนาะลูกเนาะ โทรหาเฒ่าแม่ยังบ่ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ยังปวดหัวแฮง ยังเจ็บแฮง มีแต่บอกว่าย้านบ่รอด เพิ่นบอกแม่ใหญ่ เฮาบ่ยังดอกแม่เอ้ย เพิ่นว่า แม่น้องเดือนจักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย หารถก็ยาก อยากหารถแต่มื้อคืนนี้โทรหารถเหมา รถเหมาก็บ่มีคนฮับ เมื่อคืนนี้แม่ใหญ่โทรมาพี่น้องเอ้ย ฟ้าแตกฟ้าเหลื่อมเนาะ แม่น้องเดือนก็ปิดโทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์ขึ้นแม่ใหญ่ก็โทรมาพอดี โทรมาแล้วก็แม่น้องเดือนฮับ ฮัลโหล ว่าซั่น ทำใจดีๆ นะลูกเด้อ แม่โตนั้นจักสิรอดบ่รอด แล้วจักลาวเป็นอิหยัง เจ็บหัวขึ้นบาดหนึ่งบาดเดียว แม่น้องเดือนจนล้มทั้งนั่งพี่น้องเอ้ย จนล้มทั้งยืน จนไปบ่เป็นเพื่อนำห้อง จนบ่จักลายพี่น้องเอ้ย โทรหาน้าสาว โทรหาบ่าวขวัญ โทรหาน้อง บัดนี้ประชุมสายกัน <coughs> พากันฮ้องกันไห้ใส่กัน แต่แม่ลาวบ่เคยเป็นหยังจักเทื่อ บ่ได้มีโรคหยังติดโตพี่น้องเอ้ย ก็ยังดีแม่น้องเดือนโทรหาสาวซุย ให้สาวซุยไปเอา เพราะว่าแม่น้องเดือนบ่ฮู้ว่าสิเพิ่งไผ คิดหาไผบ่ออกพี่น้องเอ้ย คนมีรถกะ <coughs> สาวซุยเขาไปเอา เพราะว่าแม่บ่เคยเป็นหยังจักเทื่อ ก็ย้านเพิ่นเป็นแบบแนวแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งหมอธรรม เป็นกะทันหัน เอาไปยังบ่ดีขึ้น ตอนนี้นะแม่น้องเดือนบอกให้เขาเอาไปหาหมอ แม่ใหญ่ยังไปหาคน สิพาไปหาหมอพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด ผู้เฒ่าเบิ่ง พ่อใหญ่เพิ่นก็ยากหลานพี่น้องเอ้ย ยากอันน้องวาคิม มีแต่แม่ใหญ่แล่น น้องเดือนน่ะก็อยู่เคียงข้างแม่ใหญ่ แม่โทรเมือ แม่เอ้ย แม่ใหญ่บ่ตายดอก ลาวเจ็บหัวซื่อๆ ว่าซั่น จุกแฮงพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงแม่ เมื่อคืนยังบ่ได้นอนเบิดคืน คิดหลายอันหลายแนว แม่น้องเดือนน่ะปวดหัว หัวสิแตกเลยพี่น้องเอ้ย คิดหารถ แม่น้องเดือนจนบ่มีปัญญานะ หารถเมือกับพี่น้องเอ้ย โทรหารถจนว่า จนบ่มีเบอร์สิโทรเลยพี่น้องเอ้ย โทรหารถทางใดก็บ่ฮับ จักแม่นเป็นอีหยังมื้อนี้นะ มันเว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย มันจุก พ่อน้องเดือนก็อยากเมือนำ หาว่ามันเป็นแฮง แม่น้องเดือนน่ะว่า แม่น้องเดือนสิเมือเบิ่งก่อน ว่าออกงานกะทันหันก็ย้านเฒ่าแก่เพิ่นเว้า แต่แม่น้องเดือนน่ะจั่งใดก็สิเมือให้ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ หากะมาเฮ็ดงานได้ 4-5 เดือนเนาะพี่น้อง แม่ก็เป็นแหละ รถเขายังบ่มาพี่น้องเอ้ย นั่งถ่ารถ เอาน้องดาเมือนำ เด้ ลาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนใจสิขาด ไปพี่น้องเอ้ย ไปแล้วมันบ่มีรถ เขาเซาแล่นนี่ สิไปขึ้นรถอยู่อันเขาน้อย เขาเซาแล่นเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เขาน้อยกะ มีแต่รถอยู่อันท่าหลวง มีแต่รถอยู่ท่าหลวงพี่น้องเอ้ย รถออกกัน 4 โมงกับ 6 โมง 4 โมงแลงกับ 6 โมงแลง แม่น้องเดือนก็เลยโทรหารถเหมาพี่น้องเอ้ย สิกลับรถเหมา รถเหมากะ ค่ารถกะคนละ 3,000 บาท แม่น้องเดือน 3,000 น้อง 3,000 กะอย่ามันพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเมือหาแม่ ซื้อเวลาได้หน่อยหนึ่งกะเอาเนาะพี่น้อง ฟ้าวเมือ แต่ถ้าเฮาสิถ่า 4 โมงแลงพู้นจั่งกลับ เพื่อสิไปรอรถอยู่โคราชอีก มื้ออื่นเช้า 9 โมง 10 โมง จั่งสิได้เมือฮอดแม่ แต่ถ้าเฮาเมือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ค่ารถ 3,000 เฮาก็เมือฮอดแม่ประมาณ 6 โมงแลงเนาะพี่น้อง กะอย่ามันพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเมือหาแม่ น้องดา น้องดาก็นั่งรถคราวเดียวก็เมารถ จึงดึง ลอยมาเอาโหลดบ่ลูก ลอยเอ้ย โอ้ย สบายดีป่ะลุงลูก เร็วลูก สบายดีป่ะลุง จังใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยแม่น้องเดือน ขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนเนาะ ลูกอะ เตรียมของสิกลับ พอน้องเดือนก็อยากกลับนำ
แม่จื้อแต่นม
ซื้อขนมเจ้าหน่อยแม่พาไปซื้อ
แม่จื้อแต่นม
แล้วก็สินึ่งข้าวไว้ให้ผัวพี่น้องเอ้ย จักหน่อยรถเขาก็สิมาเอาแม่น้องเดือน เขาโทรมาบอกเลย พอน้องเดือนเป็นยังอึ่งโอ้ยอึ่งผัวข่อยไปเบิด เพิ่นอยาก มาเบิ่งลูกมาเบิ่งอึ่งอีพ่อนี่ โอ้ยอึ่งผัวข่อยไปเบิดเลย อึ่งไม่ไข่ลูก อึ่งไม่ไข่อีพ่อ สินึ่งข้าวต้มอึ่งไว้ให้ผัวจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนเฮ็ดงานยังไปส่งนม อันเพราะว่า รถเขาก็ประมาณชั่วโมงกว่าหา2 ชั่วโมงจึงสิมาฮอดแม่น้องเดือน รอรถซะก่อน โอ้พอน้องเดือนเมื่อเลยพอน้องเดือนก็ไห้นำเมียพี่น้องเอ้ยเห็นเมียไห้ก็ไห้นำ แม่น้องเดือนก็เบิกเงินเมื่อพี่น้องเอ้ย เพราะเงินเดือนเดือนที่แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลายภาระก็หลายก็เลยเบิกเงินเมื่อ น้องสาวเพิ่นก็หาก็ลงมาเพิ่นก็เบิกเงินเมื่อให้ผัวอยู่เฮ็ดงานท่า จะแม่นคักพี่น้องเอ้ยชีวิต อึ่งจะไปบ่เฮ้ย คือเรือน้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงกราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกๆกำลังใจเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี